กรรมการพุทธฆราวาสสังฆมณฑลราชบุรี
อาจารย์
ครับขอบคุณท่านพิธีกรกิตติมศักดิ์นะครับ
เจ้าบ่าวเอียงด้านนี้นิดนึงครับเจ้าบ่าวถอยหลังนิดนึงครับเอียงหันหน้าเข้าหาเจ้าสาวนิดนึงโอเคพนมมือไว้เลยครับผม
เรียนคุณพ่อปิติศักดิ์ พงศ์จิรพันธ์ เจ้าวาดวัดนักบุญเปาโลกลับใจโพธาราม คุณพ่อวิชาญกิจเจริญ ศึกษาธิการคณะคุซิโร่แห่งประเทศไทย คุณจินตนาเครือเทพมารดาของเจ้าบ่าว คุณธนาเดชนาคศรีและภรรยาและญาติผู้ใหญ่ของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายได้ มอบหมายให้กระผมได้ทำหน้าที่ กล่าวอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวในวันนี้ ทั้งสองมีความสง่างามมากนะครับในวันนี้ กระผมก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ วันที่พระเจ้านำพาทั้งสอง ให้มาพบรักกันและก็เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความรักและพระพร เจ้าสาวน้องจิ๊บ เจ้าบ่าว น้องน็อตก็เป็นหนุ่มสาวที่น่ารักครับ มีอัธยาศัยไมตรีดีนะครับมีจิตตารมณ์ของความเป็นคริสตชนที่น่าชื่นชม นะเป็นที่รักของ พี่น้องครอบครัว วัดนักบุญเปาโลกลับใจโพธาราม นะเป็น หนุ่มสาวเป็นคนหนุ่มสาวที่ มีใจสุภาพอ่อนโยน มีความกตัญญูรู้คุณมีความรักในองค์พระผู้เป็นเจ้า มีความรักต่อบิดามารดา ต่อญาติผู้ใหญ่ แล้วก็มี จิตอาสาครับที่จะช่วยเหลือ งาน วัด งานสังคมและเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมด้วยดีเสมอมา งานสมรสและพิธี ศีลสมรส ในวันนี้ของคู่บ่าวสาวทั้งสองจึงเป็นความชื่นชมยินดีของพระศาสนาจักร และของเราทุกคนที่ร่วมชุมนุมอยู่ในที่นี้ด้วย พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าเพราะเหตุนี้บุรุษจะละ บิดามารดาของตนไปผูกพันกับภรรยาของตน และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ขอให้การรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของครอบครัว ที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและการให้อภัยแก่กันและกัน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพรชีวิตคู่ของทั้งสองให้มีความรักมั่นคง อดทน และ เข้าใจ และให้อภัยซึ่งกันและกัน ขอให้ทั้งสองมีความเสียสละตามแบบอย่างของพระคริสต์เจ้า ขอให้คู่บ่าวสาวทั้งสองครองรักครองเรือนร่วมมือร่วมใจ สร้างครอบครัวที่เข้มแข็งมั่นคงในความรักมีความเชื่อมั่นในกันและกัน มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ของชีวิต ขอให้ทุกๆวัน เป็นวันแห่งความรักความสุขและขอให้ความรักทั้งสองดำรงอยู่ตลอดนิรันดร์ มีความหวังมีลูกมีหลานสืบต่อสืบสานความเชื่อไม่มีสิ้นสุด และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ก็ผมขอเรียนเชิญทุกท่าน จะได้ ดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวขอเชิญทุกท่านยกแก้วขึ้นนะครับ พระคัมภีร์กล่าวว่าสิ่งที่พระเจ้ารวมกันไว้มนุษย์อย่าได้พรากจากกันเลย วันนี้เป็นวันแห่งความรัก และเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางร่วมกัน ของทั้งสอง ขอให้ทั้งสองมีความสุขสมหวังเติมเต็มกันและกัน ในทุกวันตลอดชีวิต ขอให้ความรักของทั้งสองเปรียบเสมือนแสงที่ไม่มีวันดับ ให้ทุกวันเปี่ยมไปด้วยพระพรความเข้าใจและความสุขที่แท้จริง ขอเชิญทุกท่านยกแก้วขึ้น ดื่มอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว ขอให้ความรักจงเจริญ ครับขอบคุณมากครับ